ผมอุตส่าห์ไปเปิดดู Research Dictionary ของ Webster ของคนโน้นคนนี้ว่าไอ้สแกมเมอร์นี่จริงๆมันแปลว่าอะไร ไม่ใช่ผมไม่รู้ ผมก็รู้อยู่แล้ว แต่ผมต้องการให้มันมั่นใจว่าคำว่าสแกมเมอร์ที่ผมคิดเนี่ยมันตรงกับ <coughs> คำจำกัดความคำนิยามหรือเปล่า ก็ปรากฏว่ามันแปลว่า เป็นการโกหกหลอกลวง เพื่อเอาผลประโยชน์เข้าหาตัวเอง เมื่อได้คำจำกัดความที่แน่นอนแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Dictionary Webster หรือของ คนโน้นคนนี้เอ่ย ก็สรุปอยู่ตรงนี้ ผมก็เลยมานั่งทบทวนประเทศไทย ตั้งแต่มีมา แล้วผมก็ช็อก โอ้โห ประเทศไทยนี่แม่งดินแดนแห่งสแกมเมอร์จริงๆ เพราะว่าแทบจะทุกจุดของประเทศไทย แทบจะทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง แม่งหลอกลวงและต้มตุ๋นพวกเรามาตลอด ไม่ว่าจะเป็นการเมืองใช่ไม่ใช่ ทีนี้คำว่า Cyber Scammer Call Center เว็บพนันเนี่ย มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของสแกมเมอร์อันใหญ่ สแกมเมอร์ที่น่ากลัวที่สุด มีอยู่หลายตัว และที่น่ากลัวที่สุดก็คือว่า ข้าราชการไทยเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งของวงการสแกมเมอร์ด้วย พอเรามาดูดีๆแล้วเนี่ยสแกมเมอร์เนี่ยผิดศีลสองข้อ ข้อแรกคืออะไร อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เอาของที่ไม่ใช่เป็นของเรามาเป็นของเรา แล้วในการที่จะทำเช่นนั้นได้มันต้องทำอะไร มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิใช่ไม่ใช่ มันต้องโกหก แล้วก็หลอกลวงเอามาให้ นะฮะ ผมก็เลยมามองดูขบวนการโกหกเนี่ยอย่างเช่นแชร์ลูกโซ่อย่างเงี้ย มันก็เป็นสแกมเมอร์ตัวใหญ่ ผมเป็นคนที่อายุมากแล้ว ผมยังโตทัน แชร์แม่ชม้อย ชม้อยทิพโส ใครที่ทันชม้อยทิพโสยกมือผมดูดิ พี่น้องรู้หรือเปล่าว่าชม้อยทิพโสยุคนั้นเนี่ย ทำสแกมเมอร์หลอกเงินคนไปลงทุน ให้ทายที่เท่าไหร่40 ปีที่แล้ว 4,000 ล้านบาท 40 ปีที่แล้วถ้าคิดเป็นวันนี้แสนกว่าล้านแล้ว พอย้อนมา 40 ปีเรื่อยๆจากชม้อยทิพโสมาจนถึง บอสพอล ไอคอน สไตล์เหมือนกันหมดเป๊ะเลย คือหลอกลวงคนให้คนมาลง เงินลงทอง ทีนี้ผมก็บอกว่าเอ๊ะไอ้ pattern นี่มันเหมือนกันหมดนะ จะไปว่า ชม้อยก็ไม่ได้จะไปว่าไอ้บอสพอลก็ไม่ได้ ต้องว่าพวกเราเองใช่ไหม เพราะพวกเรานี่แม่โง่ เห็นแก่ได้ โลภใช่ไหม พวกเรานี่โลภกันมาก แล้วพอผมมองไปอีกทีหนึ่งเอาตายห่า ใครรู้เปล่าว่าเป็นเจ้าพ่อสแกมเมอร์อีกส่วนหนึ่ง ให้ถ่าย พระ ใช่ไม่ใช่ ถูกไม่ถูก เป็นไปได้ยังไง จับสึกไป13รูป ชั้นเทพก็มีชั้นโน่นชั้นนี่ก็มี ใช่ไหมฮะ อย่างไอ้แย้มอย่างเงี้ยทิดแย้มเงี้ยสมัยก่อนอยู่วัดไร่ขิง สนิทสนมกับแฟนเก่าตัวเองชื่อยายเกน มีอะไรกันแล้วก็ยายเกนก็มาหลอกเอาเงินทิพแย้ม แล้วทิพแย้มหลอกเงินไปไปละพวกเราไง กล่องต่างๆที่วางอยู่เนี่ย วัดไร่ขิง ที่ต่างๆที่ให้คนมาประมูลเพื่อวางของขาย ทั้งหมด เงินเข้ากระเป๋าไอ้แย้ม แล้วไอ้แย้มก็โดนยายเกน หลอกเอาเงินไป เอาไปทำพนันออนไลน์ ล่าสุด อลงกฎ <coughs> ไถเงินไถทองไปเกือบหมื่นล้านบ้าหรือเปล่า นี่คือสแกมเมอร์ บนศรัทธาของคน ใช่ไหมฮะ นี่เรายังไม่นับถึงไอ้พวกสแกมเมอร์ ทั่วๆไปที่ประเภท call center ฮัลโหลสวัสดีครับ ผมโทรมาจาก กรุงศรีอยุธยา เงินของท่าน ถูกอายัดไป เพราะว่าถูกข้อกล่าวหาว่า ค้ายาเสพติด ไอ้คนที่ไหวพริบดีหน่อยมันก็จะตอบว่า พี่สมัยกรุงศรีผมยังไม่เกิดนะ มันก็จะวางหูไปด้วยความโกรธแค้นของแม่ง นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย Telecommunication โทรคมนาคมไซเบอร์พวกนี้ เทคโนโลยียิ่งเร็วยิ่งยาวเท่าไหร่ยิ่งคล่องเท่านั้น โอกาสที่จะหลอกลวงคนหรือว่าทำสแกมเมอร์ ก็ยิ่งมากขึ้น ถามว่า แพทองธารหาเสียงตอนนั้นบอกว่าถ้าเลือกพรรคเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาล จะเริ่มเงินเดือนพนักงานที่ 20,000 บาทค่าแรงที่500 บาท โน่นนี่นั่น แล้วแม่งทำได้ไหมสแกมเมอร์ป่ะสแกมเมอร์หรือเปล่า เห็นไหม วันดีคืนดี พรรคภูมิใจไทย ก็บอกว่าเอาละ มีเงินอยู่ คนละครึ่ง ไอ้ครึ่งหนึ่งที่เราออกเนี่ยไม่เป็นไรแต่อีกครึ่งหนึ่ง เอามาจากไหน ภาษีเราใช่ไหมสแกมเมอร์เปล่าสแกมเมอร์ พรรคก้าวไกลประกาศ ตั้งไม่รู้กี่เรื่องกี่ราว พรรคประชาชน แต่ทำไม่ได้สักเรื่องหนึ่ง ก็สแกมเมอร์เช่นกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าพรรคการเมืองซึ่งมันมาเข้าบริหารงานบ้านเรา ให้สัญญากับเราแล้วมันทำอะไรไม่ได้เลย แม่งเป็นโคตรสแกมเมอร์เลยใช่ไหม แล้วสรุปแล้วเมืองไทยเนี่ยมันเป็น land of scammer เปล่า ใครบ้างล่ะที่เคยเข้าไปโอนที่ที่กรมที่ดิน รู้ใช่ไหมเขาจะมีกล่องกล่องหนึ่ง เป็นกล่องกลางที่ต้องหยอดเงินลงไปแล้วเขาจะให้สติ๊กเกอร์หมายเลข แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าคุณไม่มีหมายเลขเนี่ยเขาจะไม่เรียกตามหมายเลข คุณก็นั่งรอไปเรื่อยๆนั่งรอแต่เช้าแม่งก็ไปถึง5 โมงเย็นถึงจะได้รับบริการ แต่ถ้าคุณจ่ายเงินตรงนั้นแล้วมีหมายเลขปั๊บเดี๋ยวเขาจะเรียกหมายเลขมา ก็ขนาดกรมที่ดิน คุณจะต้องให้มันทำงานให้คุณคุณจะต้องหยอดเงินใส่ตู้เหรอสแกมเมอร์หรือเปล่า จราจรที่หลบซ่อนอยู่ข้างๆทาง ขับรถมาไม่เห็นจู่ๆแม่งก็โผล่หน้ามาพี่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  ขอดูใบขับขี่หน่อย ดูแล้วก็ยังมีเอาเปิดไฟเลี้ยวหน่อยสิ เอ้ยไฟเลี้ยวใช้ได้เหยียบเบรกหน่อยสิ เอาเบรกใช้ได้ นึกไม่ออก พี่เดี๋ยวผมต้องเขียนตั๋วให้พี่นะแล้วฉันผิดตรงไหน แหนบมันอ่อนสแกมเมอร์หรือเปล่าสแกมเมอร์ ใช่ไหมฮะ ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ปฏิเสธ ว่าตำรวจมันรับสวย ผมไม่เคยปฏิเสธเรื่องนี้ แต่ผม ทุกคนก็รู้ว่าผมเนี่ยกับสุรเชษฐ์หักพานไม่ถูกกัน ทำไมถึงไม่ถูกกับเขา เพราะเขาเสือกบอกว่าเขาเนี่ยเป็นตำรวจเทา ใช่ป่ะเขาเคยพูดใช่ไหม แต่เขาไม่เคยยุ่งกับเว็บพนัน เพื่ออะไร เพื่อปัดปัญหาเรื่องเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออกจากตัวเขา แต่เขาไม่เคยถามตัวเขาเองนะ ที่น้องถามนี่ว่าคำว่าตำรวจเทาเนี่ยเทาคืออะไรวะ เทาเพราะรับสวยหรือเปล่า รับสวยนี่เทาไหม บิดเบือนคดีนี่เทาไหม รับเงินจากผู้ต้องหาทางด้านยาเสพติดเทาไหม เห็นหรือยังท่านผู้ชม เพียงแต่เขาจำเป็นต้องพูดคำว่าเขาเป็นตำรวจเทาเพราะว่า เดี๋ยวมันจะดูน่าเกลียดไป ในเมื่อเขาด่าตำรวจทั่วประเทศไทยแล้วเทาหมดแล้วเขาไม่เทาเข้าใจหรือยัง ถึงบอกพูดอะไรไม่ระวังตัว เพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยต้องมาแก้ไขคำพูดของเขาตลอดเวลา เอาละช่างมัน นะปล่อยเขาไป ทีนี้ถ้าเรามามองอย่างนี้แล้วเนี่ย ผมพูดได้ไหม ว่าเมืองไทยที่มีปัญหาทุกวันนี้ เพราะประเทศไทย ขาดศีลห้า ประเทศไทยทั้งประเทศแม่งขาดศีลห้า ศีลข้อสองอย่าเอาของคนอื่นมาเป็นของเราเอง ศีลข้อสี่อย่าโกหกพกลม จู่ๆ บิ๊กเล็กรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม บอกว่าต้องเปิดด่าน คนก็ด่าคนพ่อคนแม่ลั่นทั่วประเทศ วันดีคืนดีพอในหลวงกลับจากจีน บิ๊กเล็กไม่รู้ได้ยาดีมาจากไหน ลบแม่งเลย นี่ก็อีกสแกมเมอร์หนึ่ง เห็นไหมยัง เหมือนอย่างที่อาจารย์ปานเทพพูดหม่อมหลวงกรกสิวัฒน์พูดทุกคนพูดเรื่อง MOU 2543 2544 ไอ้พวกที่อุ้ม MOU 2543 2544 นั้นก็คือพวกสแกมเมอร์ ยกอธิปไตยของไทยให้กับคนอื่นเขาไปหมดเลย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเมืองไทยมีศีลห้า แล้วทุกคนยึดถือ ไม่ต้องเอาข้ออะไรเยอะหรอก เอาแค่ข้อ2กับข้อ4ก็พอ อะไรไม่ใช่ของเราอย่าเอามา อย่าไปโกหกพกลมเพื่อให้เราได้ในสิ่งที่เราต้องการสแกมเมอร์มีหลายรูปแบบ cyber scammer call center เว็บพนันสแกมเมอร์เอาอินฟลูเอนเซอร์ออกมา มาอธิบายความให้ฟัง ว่าโอ้ยเว็บนี้นี่นะท่านเล่นเว็บนี้พนันเว็บนี้ได้เงินคืนแล้วก็เอาหน้าม้าบางคนเนี่ยส่งสลิปให้ดูว่าเนี่ยกำไรเท่านี้กำไรเท่านี้ แล้วพอคนเข้ามาเข้าเยอะๆมันก็ไปตั้งอัลกอริทึม ล็อกผลเอาไว้ ให้คุณต้องเสียเงิน นี่คือสแกมเมอร์ทางด้าน telecommunication เพราะฉะนั้นแล้วสแกมเมอร์ไม่มีเชื้อชาติไม่มีสัญชาติไม่มีเลย ขอให้กูได้เงิน คนที่ถูกหลอกจะเป็นคนไทยคนลาวคนเขมรคนเวียดนามหรือคนอเมริกัน อินเดียหลอกได้หมด ถูกไม่ถูก ขอให้เงินเข้ามาหาเรา ผมนึกว่าพวกเราเนี่ยนะ ต้องอยู่ด้วยสติ อย่าสติแตก ไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว ในรายการที่ผมออกตลอดเวลาที่คนที่เป็น FC ผมจะจำได้ ผมบอกว่าไอ้ประเทศกัมพูชาเนี่ยมันเป็นประเทศที่ชั่วร้ายเพราะว่าความชั่วทั้งหลายในเรื่องสแกมเมอร์ศูนย์รวมของ โลกแห่งสแกมเมอร์มันอยู่ที่กัมพูชา โกหกพกลม บิดเบือน ทุกเรื่องทุกราวเกิดขึ้นที่กัมพูชาหมด แล้วทำไมไอ้อันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีของกัมพูชา มันถึงเข้าข้างกัมพูชา ท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าเพราะอะไร เพราะว่าที่พนมเปญมันมี ศูนย์การพนันที่ใหญ่ที่สุดในพนมเปญ เจ้าของคือกลุ่มนาคา กลุ่มนาคาจดทะเบียนในหลักทรัพย์เจ้าของบริษัทนาคา คนจีนมาเลเซียมันเป็นเพื่อนของไอ้อันวาอิบราฮิม อันวาถึงเอาทักษิณไว้เป็นที่ปรึกษาไง เพราะฉะนั้นพอรบกันแล้วมันก็กลัว ว่าคนจะไม่ไปเล่นบอลที่พนมเปญ อันวาก็เลยกระโดดงับเข้ามาขอให้เป็นตัวกลางเจรจาเห็นไหมสแกมเมอร์ป่ะ โคตรสแกมเมอร์เลย ท่านผู้ชมครับ